อันนี้สีอะไรโอม
สี สีเขียว
เนี่ยนะ
เออ
เหลือง
เฮ้ย
รอด
รอดรอด
อย่า อย่า
โดน โดนเพื่อนทายถูก
สีน้ำเงินโดน
เฮ้ย หลับตา
ได้อีกหนึ่งสิทธิ์ได้อีกหนึ่งสิทธิ์
ฟ้า โอ้ย
ถูก โดนโดน จะโดนของตัวเองหรือเปล่า
อ้าวถามพี่แพรวา
อ้าว
สีเขียว
บ้า
สีเขียว
บ้า
นี่
เอาไหนจะเข็มกัดอยู่ไหน เอาให้
เอาขึ้นบนหัว
ไปบนหัว
เอาถึงตาเราแล้ว
อุ้ยใครจะได้คนเดียว พวกเธออะพวกเธอต้องทำให้เปียกกันทั้งคู่นะ
อ่ะหยิบขึ้นมา เหลืองโดนโดน ทางนี้บ้าง ถูก
ไอ้ไม้ไม่ได้ อ่าสีน้ำเงิน
โดน
ไหน ก็แม่ให้หนูไง เนมมึงทายผิดหรือเปล่า
โดน
ไป
อ่าหยิบขึ้นมาลูก โดนคนนี้คนนี้โดน
อ่าตัวเล็กทายให้ผิดหรือทายให้ถูก ไอ้จะได้เงินทั้งคู่นะเว้ยทายผิดทายผิดอ่ะ
สีเหลืองโดน
เอออ่าไปคนละสิบบาทค่าเบียร์
อะไรต่อไปผมครับ
เฮ้ยมึงต้องตอบผิดนะเว้ยมึงต้องตอบผิดนะเว้ย
ไอ้กันตอบผิดนะ
เชือกตอบถูกอีก อ้าว
ลูกโป่งเขาไม่แตก
อ่ะ
เขียวถูก
ว่าแล้วต้องมีคนใดคนหนึ่งไม่ได้ตังค์
โอ้
แต่ถ้าถูกคนเดียวก็ได้คนเดียว
ชมพู
เหลือง
บาย
เหลืองโดน
เออไป ทายผิดทั้งคู่รับรางวัลไปค่ะทายผิด
อันนี้สีอะไร
เขียว
เฮ้ย
ถูกโอมโอมโดน โอมโดน
ไปเร็วเร็ว ไอโอม ทีนี้นะต้องให้กันทายผิดนะเหมือนได้ตังค์อ่ะ ไอกันทายถูกนะมึง ไอกันได้คนเดียวนะ
อันไหนของไอ้กันอ่ะ
สี
สีอะไร
สีอะไรนะ
สีเหลือง ไอ โดน เอาไป คนละสิบบาท เออ ไอออมยังไม่เปียกเหรอ เดี๋ยววันนี้ออมจะได้คนเดียวหรือเปล่า
สีอะไร โดนอีกแล้วคนนี้
เฮ้ยเฮ้ย ขอเจาะ
ขอจับขอจับขอจับได้ได้ขอจับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ้าวพี่แพรวาต้องทายให้ผิดนะพี่แพรวา ห้ามทายถูกนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
เลยอ่ะ สีเขียว
โอเค
ผิด เหลืออีกสองคู่ เหลืออีก แน่เด็ด
น้ำเงินใช่ไหม
อ่า
ตัวของไม้
มึงมึงผิดเหรอ ทายผิดเหรอ
ผิด
ไหนลูกของตัวเองอยู่ไหน เออโอ้ยลูกของตัวเองขึ้นมา
เอาไว้บนหัวไว้บนหัว
ไว้บนหัว ใครเป็นคนจอ เมื่อกี้ออกไม่โดนไอ้ไม้โดนคนเดียว
เฮ้ยพี่ตรงนี้พี่ตรงนี้
สีอะไร
ถือบังไว้นี่ถือบังไว้นี่
สีอะไร
สีเหลืองสีเหลือง
โอเค
ว้า
ไอ้แขนตัวเองด้วย
อ่าสุดท้ายแล้ว
เล่นไหมนะผมเล่นอ่ะ
คู่นี้สุดท้ายอ่ะ
คู่สุดท้าย
โอ้โหเล็กมาก
คู่สุดท้าย
เหลือหมดแล้วเหรอ โอ้ย
ตั้งไว้ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งหมดแล้วเหรอ เดินลงไหน
ค่ะแค่นี้ค่ะ คู่สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย meeting
เอายัง
สี
เอายัง
สีน้ำเงิน
โอเค
เอ๊ะ ขอเจาะขอเจาะไอ้ตั้นขอเจาะ
ขอเจาะขอเจาะ
จอดิจอดิ
โอ้
ไป รางวัล
ขอบคุณครับ
หมดแล้ว
อะไร